ชีวิตมักมีบททดสอบให้เราเสมอ ตั้งแต่เด็ก
อันไหนเด็กๆเขียนชื่อตัวเองให้ครูดูหน่อย
สะกดชื่อแอม เอ อมมา นี่ใช่ไหมคะคุณครู
ไม่ใช่นะ หนูเขียนผิด
ผิดเหรอคะ
นอหนู ต้องเป็นมอม้า
นอหนูมอมา
ตอนเด็กลบคำผิดโตมา
ฮัลโหลตัวเองถึงไหนแล้วว่าเราไม่ได้นัดดูหนังกันวันนี้หรอ
แอมเราขอโทษเราเลิกกันเถอะเรามันดีเกินไปเธอไม่คู่ควรกับเราหรอกเราจบกันแค่นี้เถอะนะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
โตมาลบภาพเธอออกจากใจ แต่ถึงเราจะโตขึ้นแค่ไหน ก็ยังต้องคอยลบรอยสิว จะดีกว่านี้ไหม ถ้าลบบนหน้าออกได้เลย โดยที่ไม่ต้องเข้าแอป มาดู How to การใช้สกินแคร์ลดรอยสิวจุดด่างดำกันดีกว่า ไปดูกันเลย
ปัญหารอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำแก้ไขได้แค่ต้องรู้หลักการ วันนี้ก็จะมาพูดถึงว่ารอยจุดด่างดำต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วเรามีหลักการในการเลือกสกินแคร์ยังไงให้ตอบโจทย์ปัญหาเหล่านี้ เราจะได้หมดปัญหานี้ไปสักทีค่ะทุกคน ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนก็อยู่กับแอมกับช่อง ammriss เหมือนเคยนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมาให้สาระความรู้พร้อมเทคนิคการเลือกสกินแคร์ในหัวข้อรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำนั่นเอง ซึ่งเชื่อเลยว่ามันเป็นปัญหาที่อยู่คู่เรามาแต่เด็กแต่เล็กเนาะจนเราโตมาถึงทุกวันนี้คิดว่าเพื่อนๆหลายคนคงเข้าใจกันถึงกลไกการเกิดสิวเทคนิคการเลือกสกินแคร์อะไรยังไงเนาะทีนี้เนี่ยสิวมันเกิดขึ้นง่ายใช่ไหมแต่มันก็หายได้ แต่รอยจุดด่างดำรอยสิวที่มันทิ้งไว้มันหายากกว่า ใครที่เป็นใครที่มีปัญหานี้จะเข้าใจ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงว่าทำยังไงให้มันหายไปดีเนาะก็ต้องเข้าใจก่อนว่ากลไกการเกิดมันเกิดได้ยังไง แล้วเราจะเลือกสกินแคร์ที่มีส่วนผสมยังไง ในการที่จะไปดับแก้ทุกขั้นตอนของมันเลย ก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึง topic นี้กันค่ะ กลไกการเกิดรอยดำรอยสิวที่เราเห็นอยู่นะคะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ต้องบอกก่อนว่ากระบวนการของร่างกายเราเนี่ยมันมีการสร้างเม็ดสีขึ้นที่ชื่อว่าเม็ดสีเมลานิน พอเม็ดสีเมลานินเนี่ยมันสะสมสะสมกันอ่ะก็จะเห็นเป็นรอยดำจุดด่างดำที่เราเห็นได้จากภายนอกนั่นเองทีนี้กระบวนการสร้างเม็ดสีเนี่ยเขาจะเรียกว่า melanogenesis มันเกิดขึ้นได้ยังไง ต้องเล่าบอกว่าต้นตอเลยนะ มันอยู่ที่ชั้นผิวหนังของเราเนี่ยแหละ ซึ่งชั้นที่อยู่ล่างที่สุดนะคะ จะมีเซลล์เซลล์หนึ่งที่ชื่อว่าเมลาโนไซต์ ชื่อคล้ายๆกันใช่ไหมแบบเมลาโนไซต์เมลานินเมลาโนไซต์อะไรอย่างงี้แน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเมลาโนไซต์เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่สร้างเมลานินแล้วก็ส่งไปข้างบนนะคะจากชั้นล่างสู่ชั้นบนนั่นเอง โดยที่ไอ้เจ้าเซลล์นี้นะมันจะมีเครื่องมือหนึ่งที่เอาไว้ใช้แบบทำมาหากินนะซึ่งเจ้าเครื่องมือนี้นะคะ มีชื่อว่าเอนไซม์ไทโรซิเนสนั่นเองน่าสนใจละอ่ะเมื่อเมลานินสะสมสะสมกันมากๆนะคะ ที่ชั้นผิวข้างบนเนี่ยก็จะเกิดเป็นรอยสิวรอยจุดดำๆให้เราเห็นได้นั่นเองค่ะ ซึ่งพอฟังดูแล้วเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าแบบทำไมร่างกายมันต้องมีเจ้าเมลาโนไซต์มีเม็ดสีเมลานินด้วยไม่อยากมีรอยดำอ่ะทำไมร่างกายมันต้องมีไม่มีเลยได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ค่ะ จริงๆแล้วเมลานินอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะทุกคนรู้ไหมเม็ดสีเมลานินอ่ะถ้ามันมีจำนวนที่พอดีเนาะบนผิวของเราเนี่ยมันก็จะช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV ต่างๆนะคะ มันก็มีประโยชน์ต่างๆของมัน แต่ที่มันเกิดเป็นรอยสิวรอยจุดด่างดำเป็นเพราะว่ามันเกิดเยอะเกินไปนั่นเองถามว่าเกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหมเวลาที่ร่างกายเรานะคะเราออกไปใช้ชีวิตประจำวันเดินไปทำงานไปเรียนอะไรเงี้ยเราก็เจอรังสีอะไร UV นะคะหรือนอกจากรังสี UV แล้วเนี่ยพอร่างกายเกิดการอักเสบเช่นแบบพักผ่อนน้อยอะไรใดๆเนาะหรือมีสิวเกิดขึ้นอย่างเงี้ยพอมันมีการอักเสบปุ๊บเนี่ยก็จะไปกระตุ้นร่างกายและให้เจ้าเมลาโนไซต์หรือเซลล์ที่สร้างเม็ดสีเนี่ยทำงานมากขึ้นเพราะฉะนั้นพอมันทำงานมากขึ้นปุ๊บเม็ดสีเมลานินเนี่ยจะถูกสร้างเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติ แล้วพอดันขึ้นมา สู่ชั้นบนสุดเนาะก็อย่างที่บอกเราก็จะเห็นเป็นรอยสิวนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้คือกลไกวงจรการเกิดรอยสิวรอยจุดด่างดำที่เราเห็นได้นั่นเองค่ะ ทีนี้พอเพื่อนๆเข้าใจวงจรคร่าวๆแล้วใช่ไหมเราก็อาจจะแบบเฮ้ยเล็งเห็นแล้วว่าหลักการในการเลือกสกินแคร์เนี่ยมันก็ไม่น่าจะยากแล้ว เราก็ต้องดูว่าเฮ้ยสกินแคร์ไหนเนี่ยเขาใส่ active ingredient หรือว่าส่วนผสมอะไรมาบ้าง ที่จะไปตัดวงจรการเกิดเม็ดสีเหล่านี้นะคะ ทีนี้ผมก็จะขอยกตัวอย่าง ingredients หรือว่าส่วนผสมคร่าวๆนะคะ ที่เป็นแต่ละหมวดหมู่เนาะที่จะช่วยไปแก้ปัญหาตัดวงจรการสร้างรอยดำนี้นั่นเอง ตั้งแต่ข้อที่ 1 อย่างที่บอกลดการกระตุ้น ลดการอักเสบของผิวเนาะ ingredient ที่สำคัญนะคะ ที่พบได้ก็คือพวก niacinamide เนาะอย่างที่ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้ว ceramide เนี่ยก็จะช่วยเรื่องของเสริมสร้างเกราะป้องกันผิวนะคะ ให้ปราการผิวแข็งแรงนั่นเอง นอกจากนี้นะคะก็จะมีพวก licorice green tea นะคะหรือว่า centella asiatica นะคะก็จะเป็นส่วนผสมสำคัญที่ช่วยลดการอักเสบทำให้ผิวแข็งแรงอะไรประมาณนี้ค่ะ ingredient ส่วนผสมกลุ่มต่อไปนะคะ ที่จะช่วยยับยั้งเอนไซม์ tyrosinase หรือว่าเครื่องมือทำมาหากินนะคะ ก็ขอยกตัวอย่างเช่น resorcinol hexylresorcinol นะคะ kojic acid hydroquinone นะคะ หรือ thiamidol ค่ะ และ ingredient กลุ่มสุดท้ายนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ก็คือพวก salicylic acid หรือ BHA ใช่ไหมคะ AHA และตัวที่กำลังมาแรงก็คือตระกูลวิตามิน A นะคะ ที่เห็นเขาใส่กันบ่อยๆในสกินแคร์ก็คือตัว retinol นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเลือกสกินแคร์ที่มี ingredient หรือส่วนผสมที่ครบทุกด้านนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถกำจัดรอยสิวรอยจุดด่างดำได้อย่างตรงจุดนั่นเองค่ะ ซึ่งแอมก็จะมายกตัวอย่างการเลือกสกินแคร์ให้ทุกคนดูพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทาง Pond's นะคะ ที่ให้การสนับสนุนความรู้ในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งตัวแอมนะคะได้ลองใช้ product ของทาง Pond's จริงๆนะคะ ก็จะมารีวิวผลลัพธ์จากการใช้จริงเนาะแล้วก็รีวิวส่วนผสมกันค่ะ ซึ่งสกินแคร์ที่จะพูดถึงวันนี้นะคะ ก็คือ product ใหม่ของทาง Pond's นั่นเองค่ะที่แอมก็ได้มีโอกาสใช้ประมาณ 1 เดือนนะคะ ครั้งนี้นะคะ Pond's เนี่ยเขาได้ออกสกินแคร์เซตใหม่มาที่แบบโอ้สุดปังอลังการมาก ตั้งแต่งานวิจัยคือแอมมาได้อ่านส่วนผสมของเขาเนาะแล้วก็งานวิจัยต่างๆที่เขาทำในครั้งนี้นะคะ ในการออก Product เซตนี้ขึ้นมาและ Product นี้นะคะ ก็คือน้องคนนี้นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ Pond's Bright Miracle Serum เป็น Day Serum ใช้ตอนกลางวันนะคะ และ Pond's Bright Miracle Night Serum เป็น Night Serum ใช้ตอนกลางคืนค่ะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นเซรั่มที่ช่วยเรื่องของความกระจ่างใสของใบหน้านะคะ ลดเลือนรอยจุดด่างดำรอยสิวฝ้าแดดได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่า ingredient เนี่ยส่วนผสมเขาใส่อะไรมาบ้าง เนื่องจาก ingredient ส่วนผสมเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ เอกสิทธิ์เฉพาะของทาง Pond's เท่านั้นนะคะ ก็คือเขาคิดค้นสารที่ชื่อว่า niazosinol ค่ะ เป็นอัตราส่วนที่เหมาะสมนะคะ ระหว่างสาร 3 ตัวก็คือ niacinamide erythrosinol แล้วก็วิตามินซีค่ะ ซึ่งพอ Pond's เนี่ยเขาทำมาแบบผสมแล้วใช่ไหมเขาก็ได้มีการทดลองแล้วก็วิจัยต่างๆนะคะ ก็ค้นพบแล้วจริงว่าพอเราใช้แบบผสมกันมันทำให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าการใช้สารแต่ละตัวแบบแยกจริงๆค่ะ ซึ่งกลไกการทำงานของ niazosinol เนี่ยเป็นยังไงใช่ไหมทุกคนบอกเลยว่ามันแทบจะดับทุกทางตั้งแต่step ไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ข้อหนึ่งเนี่ยก็คือเริ่มจากการกระตุ้นใช่ไหมอย่างที่บอกว่าเวลาร่างกายเราเจอรังสี UV อะไรเงี้ยไอตัวรังสี UV เนี่ยก็จะทำให้กระตุ้นร่างกายเรานะคะ ในการสร้างเม็ดสีเมลานินขึ้นมาได้ จริงๆหนึ่งในกลไกนั้นเนี่ยมันมีการสร้าง keratinocyte growth factor มันจะทำให้เกิดการสะสมของเม็ดสีเมลานิน ก็จะทำให้เกิดรอยดำพูดถึงทำไมไอ้ชื่อยาวๆเนี่ยมันสำคัญ เพราะว่า niazosinol นี้นะคะเขาจะมีฤทธิ์ไปยับยั้ง keratinocyte growth factor ได้โดยตรง แต่ว่าก็สามารถยับยั้งการสะสมของเมลานินได้ ก็เรียกได้ว่า สามารถลดได้ตั้งแต่จุดเกิดเหตุเลยนั่นเอง ข้อ 2 นะคะ ก็คือสามารถยับยั้งเอนไซม์ tyrosinase ได้ค่ะ อย่างที่บอกเนาะว่าเอนไซม์นี้มันเป็นเหมือนเครื่องมือทำมาหากินในการสร้างเม็ดสีนั่นเอง โดยที่เขาก็ได้ค้นพบนะคะว่ามันสามารถลดการสร้างเม็ดสีเนี่ยได้มากกว่า kojic acid ถึง 5,000 เท่าค่ะ และข้อ 3 ก็คือกระบวนการขนส่งเม็ดสีเมลานินนั่นเองค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการของร่างกายเราเนาะมันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า autophagy คือต้องรู้ก่อนว่าเซลล์ผิวหนังทั่วไปของเราอะจริงๆแล้วมันสามารถทำหน้าที่ย่อยสลายเม็ดสีเมลานินด้วยตัวเองได้เลยนะคะ ทีนี้ถามว่าสำคัญยังไงใช่ไหมก็คือพอ niazosinol เนี่ยมันไปกระตุ้นกระบวนการ autophagy เนาะแปลว่าเซลล์ผิวหนังของเรา มันก็จะทำหน้าที่อะไรสลายเม็ดสีเมลานินนี้โดยตรงได้เอง เพราะฉะนั้นมันก็จะลดโอกาสการเกิดเม็ดสีเมลานินมากขึ้น จนไปสะสมที่เป็นรอยดำวงจรเนี้ยมันก็จะตัดปัญหารอยสิวได้โดยตรงค่ะ และข้อ 4 นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังค้นพบว่า niazosinol เนี่ยสามารถลดรอยดำจุดด่างดำนะคะ ได้ดีกว่าไฮโดรควิโนนถึง 2 เท่าค่ะทุกคน และเขายังใส่วิตามินซีมาด้วย เพื่อความกระจ่างใสของผิวนั่นเองค่ะ และนอกจาก ingredient ส่วนผสมที่เขาใส่มาจุกๆ แล้วใช่ไหมทุกคนเขายังทำ clinical study หรือว่าการทดสอบทางคลินิกด้วยค่ะ ก็คือทางแบรนด์นะคะเขาก็ได้มีการให้ผู้หญิงประมาณ 40 คนเนี่ยใช้สกินแคร์นี้จริงๆนะคะทุกคนเพื่อดูว่าเฮ้ยผลลัพธ์มันเป็นยังไงใช่ไหมผลปรากฏว่าหลังจากผ่านไปเนี่ย3วัน 86%นะคะของผู้ที่ทดลองใช้จริงเนี่ยรู้สึกว่ามันเห็นผลจริงๆ ผิวหน้าเนี่ยกระจ่างใสขึ้น โดยรวมแล้วสกินแคร์นี้นะคะก็ตอบโจทย์ทั้งปัญหารอยสิว รอยจุดด่างดำแล้วก็ฝ้าแดดค่ะ พูดถึงเนื้อเซรั่มนะคะ texture เนื้อเซรั่มเนี่ยเป็นสิ่งที่แอมมาชอบมากๆเลยเพราะว่าเขาบางเบามาก พอหยดลงไปนะคะ สามารถซึมเข้าผิวได้อย่างเร็วเลย ไม่ทิ้งให้เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกหนักหน้าเลยค่ะ ซึ่งแอมเนี่ยก็จะใช้ 1-2 หยดนะคะ สามารถทาทั่วๆใบหน้าและลำคอได้เลย ปกติลำดับการใช้เนี่ยก็จะใช้หลังจากที่ล้างหน้าด้วย cleanser แล้วนะคะ ก็จะใช้เซรั่มตัวนี้ แล้วตามด้วยมอยส์เจอไรเซอร์และครีมกันแดดค่ะ ซึ่งผลลัพธ์จากการใช้จริงนะคะ ระยะเวลา 1 เดือนเนี่ยคือแอมมาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาสิว แต่จะมีปัญหารอยสิวจุดด่างดำมากเนาะเพราะว่าเป็นสิวเมื่อนานมากแล้วแล้วก็ยังมีรอยอยู่ โดยส่วนตัวแอมเนี่ยหลังจากใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่ารอยสิวรอยจุดด่างดำมันจางลงจริงค่ะทุกคน นอกจากเรื่องรอยนะคะแอมก็รู้สึกว่าใบหน้าเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้นค่ะ หลังจากที่แนะนำสกินแคร์และรีวิวส่วนผสมกันจบแล้วนะคะ ก่อนจบเนี่ยแอมก็ขอสรุปสั้นๆถึง step ที่ควรทำเพื่อลดรอยดำและรอยสิวค่ะ ซึ่งตามกลไกการเกิดเลยนะทุกคน step ที่ 1 ก็คือลดการเจอสิ่งกระตุ้นค่ะ รังสี UV ค่ะทุกคนตัวร้าย แต่ว่าเราเจอกันอยู่ทุกวัน เพราะฉะนั้นนะคะ ก็แนะนำให้พกร่มที่กันรังสี UV ได้นะคะ แล้วก็ทาครีมกันแดดเสมอ อันนี้คือแบบสำคัญมาก ครีมกันแดดเนี่ยก็ควรจะให้พอเพียงให้พอเพียงเพียงพอก็คือ SPF 50บวก PA บวกบวกบวกนะคะ ก็แนะนำทาทุกวันทาไปเถอะทุกคนให้มันแบบคลุมให้ได้นะคะ กับเรื่อง UV และสิ่งกระตุ้นต่อมาก็คือการอักเสบนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอักเสบของผิว หรือว่าการอักเสบของร่างกายนะคะ ก็แนะนำเนาะก็คือดูแลร่างกายให้ดีหลีกเลี่ยงการแบบพักผ่อนน้อย ไม่สัมผัสหน้าบ่อย ไม่ขัดถูหน้าแรงๆนะคะ หรือใครที่เป็นสิวอยู่แล้วเนี่ยก็หลีกเลี่ยงการไปแกะไปเกามันเนาะเพราะจะทำให้รอยเนี่ยเป็นนานมากขึ้นเป็นได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ step ที่ 2 ก็คือการเลือกใช้สกินแคร์ที่เหมาะสม อย่างที่บอกหลักการก็คือการดู active ingredients นะคะส่วนผสมที่เขาใส่มาว่ามันตอบโจทย์ปัญหาของเราจริงๆไหม และ step ที่ 3 นะคะ ก็คือการเลี่ยงใช้สิ่งที่ทำให้ผิวระคายเคืองนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นการขัดถูต่างๆอย่างที่เราบอกไปเนาะหรือสกินแคร์อย่างเงี้ยก็ต้องดูว่าต้องไม่ใส่สารที่มันแบบผลัดเซลล์ผิวมากจนเกินไป หรือว่าใส่สารที่ทำให้ผิวเราเนี่ยระคายเคืองได้นั่นเอง และ step ที่ 4 นะคะ step ที่สำคัญมากๆเลยก็คือห้ามลืมใช้มอยส์เจอไรเซอร์นั่นเองค่ะ เพราะว่ามอยส์เจอไรเซอร์เนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยมีผิวที่สุขภาพดีปราการผิวแข็งแรงนั่นเอง ถ้า skin barrier หรือปราการผิวเราแข็งแรงแล้วนะคะ ก็จะสามารถลดปัญหาผิวต่างๆ หรือว่าสิวนะคะ ที่จะตามมาได้นั่นเองค่ะ และ4 step ในการลดรอยดำนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปทำตามกันนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ด้าน anti aging หรือว่าต่อต้านชะลอวัยเนี่ยทาง Pond's เขาก็ออก product ใหม่มาเหมือนกันค่ะทุกคน ก็คือน้องคนนี้นั่นเองค่ะ
Pond's Age Miracle Serum และ Night Serum
ซึ่งนวัตกรรมใหม่ของเขานะคะ ก็คือตัว Hexyl Retinol นั่นเอง ซึ่งก็จะสามารถช่วยลดรอยจุดด่างดำนะคะ เสริมสร้างปราการผิวให้แข็งแรง รวมถึงจุดเด่นในของเขาก็คือลดริ้วรอยให้ดูตื้นขึ้นทำให้ผิวดูเด้งฟูนั่นเองค่ะ สรุปแล้วปีนี้ Pond's เขามาจริงค่ะทุกคนกับนวัตกรรมสุดจึ้งสุดปังนะคะ Ingredients แบบตาแตกทั้ง2 line Product เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วทั้งช่องทางออนไลน์ทาง Shopee ได้เลยนะคะ หรือใครจะเดินไปซื้อเองค่ะเลือกซื้อก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ กับปัญหาเรื่องรอยสิวรอยดำจุดด่างดำต่างๆค่ะ ใครที่ชอบและเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ช่อง ammriss ด้วยนะคะ หรืออยากให้แอมมาพูดถึง topic อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะทุกคน แล้ววันนี้ผมขอไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย